ารพิษนะคะ ปลูกรับประทานเองแล้วก็ให้ลูกค้าเราได้ เก็บใบดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่เขาแห้ง เขาร่วงโรยนะคะเนาะเขาหมดอายุไขเขาก็ ชราแล้วเขาก็ร่วงโรยนะคะ บวกกับดินปลูกนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นแปลงเล็กๆนะคะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ เก็บใบดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่เขาแห้ง เขาร่วงโรยนะคะเนาะเขาหมดอายุไขเขาก็ ชราแล้วเขาก็ร่วงโรยก็จะจะปลูกตลอดแนวข้างบ้านเลยนะคะ เอาไว้ เป็นผักเคียงเครื่องก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะก็จะเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ เป็นผักกาดหอมนะคะทุกคนค่ะ นะคะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ ผักสวยๆรับประทานอร่อยๆแล้วก็เก็บสดๆจาก แปลงผักก็เราก็เก็บ เอาเศษหญ้า ออกให้หมดแล้วก็เราก็จะเอาปุ๋ยมูลสัตว์มาลงนะ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักนะคะ ข้างบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็มีการถอนหญ้าแล้วก็ ผักสวยๆรับประทานอร่อยๆแล้วก็เก็บสดๆจาก แปลงผัก นะคะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ยาว ตลอดแนวข้างบ้านเพื่อปลูก เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ปลูกรับประทานเองแล้วก็ให้ลูกค้าเราได้ นะคะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ค่ะ สำหรับลูกค้าของเรานะคะ ก็ บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะ ผักสวยๆรับประทานอร่อยๆแล้วก็เก็บสดๆจาก แปลง ก็เราก็จะเก็บออกไปจนหมดนะคะทุกคนคะแล้วเราก็จะ เอาปุ๋ยมูลสัตว์มาใส่นะคะแล้วก็ดินปลูกมาผสมกันนะคะก็เราก็เก็บ เอาเศษหญ้า ออกให้หมดแล้วก็เราก็จะเอาปุ๋ยมูลสัตว์มาลงนะใบที่แก่แล้วเก็บทิ้งไปนะคะทุกคนคะก็ ในเมื่ออุดหนุนเราแล้วก็ให้ดีๆนี่นะคะเนาะเราก็ปลูกผักเองนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งพ่อบ้านของเราก็นะคะ สำหรับลูกค้าของเรานะคะ ก็ บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะ ผักสวยๆรับประทานอร่อยๆแล้วก็เก็บสดๆจาก แปลง ผักสวยๆรับประทานอร่อยๆแล้วก็เก็บสดๆจาก แปลงผักค่ะ บวกกับดินปลูกนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นแปลงเล็กๆแล้วก็เราก็เก็บ เอาเศษหญ้า ออกให้หมดแล้วก็เราก็จะเอาปุ๋ยมูลสัตว์มาลงนะ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักนะคะ ข้างบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็มีการถอนหญ้าแล้วก็ นั่นแหละค่ะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ ก็เราก็จะเก็บออกไปจนหมดนะคะทุกคนคะแล้วเราก็จะ เอาปุ๋ยมูลสัตว์มาใส่นะคะแล้วก็ดินปลูกมาผสมกันนะคะ สำหรับลูกค้าของเรานะคะ ก็ บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะ นะคะ ก็ผักของเราก็จะปลูกผักที่ปลอดสารพิษนะคะ รับประทานอร่อยๆและมีความสุขนะ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักนะคะ ข้างบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็มีการถอนหญ้าแล้วก็ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักนะคะ ข้างบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็มีการถอนหญ้าแล้วก็ นั่นแหละค่ะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็เราก็ทำอยู่ข้างบ้าน ด้านนี้นะคะเพื่อเตรียมปลูกผักส่วนพ่อบ้านของเราก็ทำโต๊ะทำเก้าอี้อยู่ฝั่ง อีกฝั่ง นั่นแหละค่ะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ทำโต๊ะทำเก้าอี้นะคะเตรียมที่จะ ทำร้าน เก็บใบดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่เขาแห้ง เขาร่วงโรยนะคะเนาะเขาหมดอายุไขเขาก็ ชราแล้วเขาก็ร่วงโรยเอาไว้ เป็นผักเคียงเครื่องก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะก็จะเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ เป็นผักกาดหอมนะคะทุกคนค่ะนะคะ ก็ผักของเราก็จะปลูกผักที่ปลอดสารพิษนะคะ รับประทานอร่อยๆและมีความสุขนะเราก็ทำอยู่ข้างบ้าน ด้านนี้นะคะเพื่อเตรียมปลูกผักส่วนพ่อบ้านของเราก็ทำโต๊ะทำเก้าอี้อยู่ฝั่ง อีกฝั่งยาว ตลอดแนวข้างบ้านเพื่อปลูก เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ปลูกรับประทานเองแล้วก็ให้ลูกค้าเรานะคะ บวกกับดินปลูกนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นแปลงเล็กๆนะคะ สำหรับลูกค้าของเรานะคะ ก็บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะ เก็บใบดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่เขาแห้ง เขาร่วงโรยนะคะเนาะเขาหมดอายุไขเขาก็ ชราแล้วเขาก็ร่วงโรย ใบนะคะก็จะเหลือแต่เง่าหรือหัวของเขา พอเรารดน้ำเขาก็จะ เกิดขึ้นมาใหม่สวยๆเหมือนเดิมนะคะเราก็จะเอาใบที่แก่แล้วเก็บทิ้งไปนะคะทุกคนคะก็ได้ รับ ผักได้ทานผักที่ปลอดสารพิษและปลอดภัยกับสุขภาพเพื่อสุขภาพนะคะ เรานะคะ ก็ผักของเราก็จะปลูกผักที่ปลอดสารพิษนะคะ รับประทานอร่อยๆและมีความสุขนะคะ บวกกับดินปลูกนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นแปลงเล็กๆก็เราก็เก็บ เอาเศษหญ้า ออกให้หมดแล้วก็เราก็จะเอาปุ๋ยมูลสัตว์มาลงนะคะ บวกกับดินปลูกนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นแปลงเล็กๆทำโต๊ะทำเก้าอี้นะคะเตรียมที่จะ ทำร้านก็จะดูแล ลูกค้าของเราอย่างดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเราก็อยากจะให้ลูกค้าของเราได้รับสิ่งดีๆนะคะเราก็ทำอยู่ข้างบ้าน ด้านนี้นะคะเพื่อเตรียมปลูกผักส่วนพ่อบ้านของเราก็ทำโต๊ะทำเก้าอี้อยู่ฝั่ง อีกฝั่งเอาไว้ เป็นผักเคียงเครื่องก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะก็จะเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ เป็นผักกาดหอมนะคะทุกคนค่ะใบนะคะก็จะเหลือแต่เง่าหรือหัวของเขา พอเรารดน้ำเขาก็จะ เกิดขึ้นมาใหม่สวยๆเหมือนเดิมนะคะเราก็จะ ก็เราก็จะเก็บออกไปจนหมดนะคะทุกคนคะแล้วเราก็จะ เอาปุ๋ยมูลสัตว์มาใส่นะคะแล้วก็ดินปลูกมาผสมกันก็จะดูแลลูกค้าของเราอย่างดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเราก็อยากจะให้ลูกค้าของเราได้รับสิ่งดีๆนะคะ แล้วค่ะ เราก็มา ถอนหญ้าข้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ก็เราก็เก็บ เอาเศษหญ้า ออกให้หมดแล้วก็เราก็จะเอาปุ๋ยมูลสัตว์มาลงนะคะ บวกกับดินปลูกนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นแปลงเล็กๆเก็บใบดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่เขาแห้ง เขาร่วงโรยนะคะเนาะเขาหมดอายุไขเขาก็ ชราแล้วเขาก็ร่วงโรยนะคะ ก็ผักของเราก็จะปลูกผักที่ปลอดสารพิษนะคะ รับประทานอร่อยๆและมีความสุขนะก็จะดูแลลูกค้าของเราอย่างดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเราก็อยากจะให้ลูกค้าของเราได้รับสิ่งดีๆนะคะค่ะ สำหรับลูกค้าของเรานะคะ ก็บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะ ทำโต๊ะทำเก้าอี้นะคะ เตรียมที่จะ ทำร้าน เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักนะคะ ข้างบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มีการถอนหญ้าแล้วก็